สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระดีๆจากทางเพจเด่นเซอร์วิสอีกแล้วนะครับผม โดยสาระดีๆวันนี้ที่ทางเพจเด่นเซอร์วิสจะมานำเสนอครับ ก็จะเป็นเรื่องการวัดมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แบบมี ไอ ซี ฮอล นะครับ ซึ่ง จากถ้าเราได้เรียนทฤษฎีกัน เราก็จะรู้ว่ามอเตอร์แบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งแบ่งสายไฟจุดสังเกตเขาครับ จะแบ่งสายไฟออกเป็นสองชุดนะครับ จะเป็นชุดแจ็คใหญ่กับแจ็คเล็กนะครับ ซึ่งแจ็คใหญ่นี่ก็จะเป็นชุด ชุดขดลวดนะครับ ส่วนแจ็คเล็กจะเป็นชุดสัญญาณป้อนกลับหรือว่าชุด ไอ ซี ฮอล์ นะครับ ซึ่งการวัด มอเตอร์แบบนี้ก็จะ มีขั้นตอนเพิ่มจากการวัดมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ ธรรมดาขึ้นมาหน่อยก็คือ เราจะต้องทำการตรวจสอบชุด ไอ ซี ฮอล์ ด้วยนะครับ เพื่อที่ จะได้ สรุปได้ว่ามอเตอร์ดีหรือเสียนะครับ เราจะไม่สามารถวัดแค่ ตัวชุดที่เป็นขดลวด แล้วก็สามารถฟันธงหรือว่าอาจจะ บอกได้เลยว่ามอเตอร์ตัวนั้นเสียหรือดีนะครับผม ซึ่ง มอเตอร์แบบนี้นะครับ จะยังมีนิยมใช้อยู่ในมอเตอร์ที่ในแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กหรือว่าแอร์บ้านนะครับ ที่เป็นแอร์บอไททั่วไปนะครับ ก็ยังมีมีใช้อยู่ในพวก เป็นแบรนด์ส่วนมากก็ยังนิยมใช้เป็นพวกเป็นแบรนด์แบรนด์น้องใหม่หรือว่าแบรนด์ที่ว่าราคาค่อนข้างจะถูกหน่อยนะครับ แต่ นะครับเราก็ควรที่จะ ถึงแม้การใช้จะน้อยลงแต่เราก็ควรที่จะ เรียนรู้เพื่อตรวจสอบแล้วก็จะได้พิสูจน์ได้ว่า ดีหรือเสียนะครับ สำหรับการวัดยังไง เราจะมาทำการวัดกันนะครับ เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการวัดมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบมี ไอ ซี ฮอล์ กันนะครับ ซึ่งมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบมี ไอ ซี ฮอล์ เนี่ย จุดสังเกตเขานะครับที่เราเคยคุยกันไว้ก็คือจะมีเป็นสองแจ็คนะครับตอนนี้ก็จะเป็นแจ็คแต่ที่นี้แจ็คผม หายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่สายสองชุดแบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นสองชุดแล้วก็ โดยในการวัดนะครับ ครั้งแรกเลยแล้วก็ให้เราทำการวัด ขดลวดก่อนนะครับ ชุดขดลวดก็จะเป็น อาร์ เอส ซี เนี่ยครับผมทำผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ซึ่งการวัด อาร์ เอส ซี นี่ก็เป็นการวัดแบบมอเตอร์แบบสองร้อยยี่สิบแบบ ขดลวดแบบที่เราเรียนๆกันมาเลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เราจะไปกันเร็วๆนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ โดยในการวัดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งที่โอห์มประมาณสองร้อยนะครับ แล้วก็ เราจะวัดกับ R กับ S ก่อนนะครับ R กับ S ปากลื่น โอเค ตัวนี้ค่าเขาจะไม่ได้เขาให้เราเลื่อนมาอีก step หนึ่งนะครับ โอเค ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้าหกสอง นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อยหกสิบสอง โอห์มครับ เราทำการบันทึกไว้นะครับ ห้าร้อยหกสิบสอง โอห์มนะครับ อันนี้ก็ step เดิมเลยครับ ต่อไปเราก็จะทำเป็นวัด C กับ R นะครับ วัด C กับ R ก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบแปด โอห์มครับ สองร้อยเก้าสิบแปด โอห์ม ต่อไปก็ C กับ S นะครับ C กับ S นะครับ ก็จะได้ สองร้อยหกสิบเก้า โอห์มนะครับ สองร้อยหกสิบเก้า โอห์มนะครับ แล้วเราก็มาทำการบวกว่าจะได้ค่าใกล้เคียงกับ สองค่านี้บวกกันแล้วจะได้ใกล้เคียงกับ ห้าร้อยหกสิบสอง ไหมนะครับ ซึ่ง สองเก้าแปด บวก สองหกเก้า นะครับ ก็ เจ็ด หนึ่ง สิบ หก ห้า เป็น ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอห์มนะครับ ก็จะได้ ก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอห์มนะครับ ซึ่งก็จะใกล้เคียงกับ ตัว R กับ S นะครับ ตอนนี้ก็แสดงว่ามอเตอร์ก็ของเราก็คือมอเตอร์ดีนะครับ ค่าผิดพลาด ห้า โอห์มในอยู่ในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้นะครับ ส่วน step ต่อไปในการวัดมอเตอร์ประเภทนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการวัด ชุดสัญญาณป้อนกลับนะครับ ในการที่เราวัดแค่ โอห์มของขดลวดเนี่ยเราจะไม่สามารถบอกได้ว่ามอเตอร์ตัวนี้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เราจะบอกได้แค่ว่าขดลวดเขาดีอยู่นะครับ ส่วนในการวัด ชุด ไอ ซี ฮอ นะครับ นี่ก็จะเป็นชุด ไอ ซี ฮอ นะครับผมนี่ ในการวัด ไอ ซี ฮอ เนี่ยนี่ผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ก็จะมี ให้เรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ ก็คือเส้นแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น ไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ หรือว่า วี ซี ซี นะครับ ซึ่งในมอเตอร์ที่ใช้ในเครื่องปรับอากาศเนี่ยเขาจะถ้าเป็นมอเตอร์ประเภทนี้นะครับ ก็จะใช้ไฟเลี้ยงแค่ ห้า โวลต์ครับ ก็จะใช้สาย วี ซี ซี ครับ อ่าเป็น นะครับ แล้วก็ ก็จะมีกาวนะครับ นี่ก็เป็นกาว แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญญาณป้อนกลับหรือว่า out นะครับ ผมเขียนไว้ว่า out นะครับ ซึ่งในการวัด ไอ ซี ฮอ นี้ จะมีขั้นตอนก็คือเราไม่สามารถใช้มออ่าใช้มิเตอร์วัด แล้วก็ฟันธงได้เลยว่าชุดนี้เขาดีหรือว่าเสียนะครับ ในการวัดชุดนี้นะครับ ให้เราหาแหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับ สมมติว่าเรา ไม่ได้เอาแผง control มานะครับ ให้เราหาแหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์นะครับ โดยในที่นี้ผมก็จะมีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นอะแดปเตอร์ปรับโวลต์ได้นะครับ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ ที่ผมใช้ทดสอบอยู่ เมื่อเราทำการ ต่อตามที่ผมให้ ที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเห็นว่าก็จะมีแรงดันอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าโวลต์นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราตั้งคูณสิบนะครับ มิเตอร์เข็มตีสุดมานี่ก็คือจะเป็นสิบโวลต์นะครับ ครึ่งหนึ่งของสิบโวลต์ก็คือห้าโวลต์นะครับ ก็ให้เราทำการ หมุนนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ตัว ตัวมิเตอร์เรานะครับ จะเข็มตีขึ้นตีลงนะครับ ให้เราทำการหมุนเบาๆนะครับ หมุนช้าๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ หมุนช้า ถ้าในลักษณะนี้ก็คือ เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราได้เรียนทฤษฎีกันมานะครับ เนี่ยถ้าในตำแหน่งนี้ก็คือจะเป็นการ ขั้วของแม่เหล็กระหว่าง ไอซีฮอล กับที่ว่าติดอยู่กับตัวภายในมอเตอร์นะครับ เขาจะตรงกันนะครับ แล้วก็จะยอมให้แรงแรงดันเขา ไฟนะครับไหลผ่านกลับมาทำให้เราตรวจเช็คได้ว่ามีแรงดัน ห้า โวลต์ป้อนกลับมานะครับ พอ ตำแหน่งไม่ตรงกันนะครับเนี่ยครับ ก็จะมีไม่มีแรงดันป้อนกลับนะครับ นี่นะครับก็คือ ชุด ไอซีฮอล์ ที่ดีก็จะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราทำการหมุนเร็วๆนะครับ ถ้าเราหมุนเร็วๆเนี่ย นะฮะเขาจะค้างอยู่ประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งของ ห้า โวลต์นะครับ โดยประมาณก็คือ แรงดันเรา ห้า โวลต์ ครึ่งหนึ่งของ ห้า โวลต์ก็อยู่ประมาณ สองจุดห้า นะครับ ก็จะบวกลบนิดหน่อยก็จะอยู่ใน range ย่านนี้นะครับ ถ้าเราหมุนเร็วๆนะครับ นี่ก็คือจะเป็น มอเตอร์ที่ที่ดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ ในการวัดมอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์แบบมี ไอซีฮอล์ นะครับ เราจะไม่สามารถตรวจสอบแค่ขดลวดได้ เราต้องตรวจสอบชุด ไอซีฮอล์ ด้วยนะครับ ถ้ามอเตอร์เราหมุนแล้วก็ได้ลักษณะอย่างนี้แล้ว แล้ว ตัวแผง control ยังมีการแจ้งเตือนว่าไม่ได้รับสัญญาณจาก มอเตอร์นะครับ หรือว่าแจ้งเตือนว่ามอเตอร์เสียนะครับ ตัวนี้ให้เรา ฟันธงได้เลยว่าเป็นที่แผง control แน่นอนนะครับ เพราะว่าสัญญาณเรามีมอเตอร์เราหมุนแล้วสัญญาณป้อนกลับแล้ว แต่ ตัวมอตัวแผง control ยังไม่สามารถรับรู้ได้ว่ามอเตอร์เราหมุนนะครับ นั่นก็คือจะมีปัญหาข้อบกพร่องที่ตัวแผง control เองแล้วนะครับ ส่วนมอเตอร์ลักษณะนี้เท่าที่ผมเจอนะครับ เสียยากมาก ส่วนมากจะแผง control มีปัญหามากกว่ามอเตอร์นะครับ มอเตอร์แบบนี้นะครับ นี่ครับ จากที่เราทำการวัดกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะให้เรามาดูสัญญาณของ ตัวสัญญาณเอาของ ตัว ไอ ซี ฮอ นะครับ ว่ารูปร่างเขาจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง ถ้าตรงนี้เราเรียนรู้ไว้ด้วยก็จะจะดีมากครับ เพราะว่า เราจะได้เห็นรูปสัญญาณว่าเขาผิดเพี้ยนจากความเป็นจริงไหม เกิดมีการ ผิดจากรูปที่ ควรที่จะเป็นเนี่ย อาจจะเป็นที่ตัว ไอ ซี ฮอ เขาน่าจะส่งสัญญาณไม่ดีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมทำการตั้งตัว scope ไว้นะครับ ก็ก็มีทั้งหมดห้าช่องนะครับ ผมผมตั้งไว้ช่องละหนึ่ง ช่องละหนึ่ง หนึ่งโวลต์นะครับ ก็จะเป็นทั้งหมดห้าช่องครับ ขอบผมจะใช้ขอบล่างเป็นศูนย์โวลต์เลยนะครับ เพื่อที่จะได้เราจะได้มองเห็นส่วนบนด้วยครับ ก็จะมีห้าช่องครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ตอนนี้ผมทำการ วัด ไฟ วี ซี ซี นะครับ ก็คือเราจะได้ห้าโวลต์นะครับ เราใช้มิเตอร์ดูด้วยครับ ประกอบกันไป นะครับ ก็จะเป็น นี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า อยู่ประมาณห้าโวลต์นะครับ ถ้าเราดูที่มิเตอร์นะครับ ทีนี้ เมื่อเราทำการวัดว่ามีไฟเลี้ยงห้าโวลต์มาที่ตัวมอเตอร์แล้วนะครับ หลังจากที่เราเตรียมการเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มอเตอร์ยังไม่หมุนนะครับ เราจะเห็นว่าสัญญาณเขาจะเป็นอยู่เป็นเส้นเดียวนะครับ ถ้าเราหมุนที่นึงเขาจะตกขึ้นตกลงครับ อันนี้คือเราใช้มือหมุนลักษณะนี้นะครับ ก็คือตอนนี้ไฟจ่ายให้มอเตอร์ยังไม่มีนะครับ ครับ เราก็จะทำการเปิด ปุ๊บ อ่าตอนนี้แรงดันอยู่มาไม่ไม่ถึง เนื่องจากว่าเขาไม่มีโหลดนะครับตัวแรงดันที่มิเตอร์ตัวนี้ตรวจจับได้ก็จะอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบโวลต์นะครับ สัญญาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ตอนนี้ผมตั้ง auto เดี๋ยวผมจะไปตั้งเป็น speed ครับจริงเราเราเราเช็คแบบนี้เราไม่ต้องตั้ง High Medium Low นะครับ เพราะว่า ถ้าเรามาถอดแผงเนี้ยเขาไม่มีโหลด โหลดก็คือ blower เรื่อยทักหรือพวก ในแผง ในพวก blower ครับ ก็คือเขาไม่มีโบ ก็คือทำให้มอเตอร์เนี้ย รอบเขาจะเร็ว แรงดันไฟที่เขาจ่ายให้เขาถึงน้อยด้วยนะครับ เราก็ทำการจำลองการ มีโหลดของของมอเตอร์นะครับคือกดไปเบาๆนะครับ นี่ความถี่เขาก็จะลดลงนะครับ อยู่ประมาณหกสิบกว่าเฮิรตซ์นะครับ ลงไปครับเสร็จปุ๊บพอเขามีโหลดนะครับเขาก็จะทำ boost ไฟขึ้นมานะครับนี่ครับเราจะเห็นว่าเขา boost ไฟขึ้นมาครับ ขึ้นอยู่กับ ความเร็วก็ ตัวนี้ก็จะแสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าความถี่ตัวเนี้ยเมื่อกี้เราลงไปอยู่ประมาณหกสิบเฮิรตซ์นะครับ ความถี่ตกลงไป เขาก็จะทำการ boost กระแสหรือว่าแรงดันที่ จ่ายให้กับตัวมอเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นไฟ เอ ซี สองร้อยห้าสิบนะครับที่ผมตั้งไว้เนาะก็อยู่ประมาณห้าสิบโวลต์ครับ ก็สำหรับการวัดมอเตอร์ เอ ซี แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก็คือเราไม่สามารถวัดขดลวดได้นะครับ แล้วก็เราต้องทำการตรวจสอบชุด สัญญาณพันหรือว่าตรวจสอบสัญญาณป้อนกลับด้วยนะครับเราไม่สามารถวัดแค่ขดลวดแล้วก็ฟันธงว่าดีหรือเสียได้นะครับ โอเคสำหรับการวัดมอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คงจะจบหมดทุกทุกแบบที่เราเรียนกันมาแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการวัดมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์โดยมี ไอ ซี ฮอล์นะครับ ว่า มันจะยากจะง่ายยังไงนะครับให้เราไป ทำการศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าการวัด สัญญาณพันแบบนี้นะครับที่ผมทำการวัดให้ดู มันจะเป็นการปูพื้นฐานไปสู่การวัดสัญญาณพันแบบต่างๆด้วยนะครับซึ่งการวัดสัญญาณพันเนี่ยณปัจจุบันนะครับ แอร์รุ่นใหม่ๆเขาจะค่อนข้างมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้อง เยอะเลยครับโดยเฉพาะแอร์ที่เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ แอร์อินเวอร์เตอร์นี่ก็คือ การส่งสัญญาณ ไปคุยกันกับต่อโต้ระหว่างบอร์ดนอกและบอร์ดในเขาจะต้องเป็นสัญญาณพันแล้วนะครับ แล้วก็การวัดมอเตอร์แบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยก็คือเราจบจบกันแล้วนะครับจบแล้วเราตอนนี้เราจะเป็นมอเตอร์ประเภทสุดท้ายที่เราจะวัดกันก็คือจะเป็นมอเตอร์ บี แอล ดี ซี หรือว่าบางท่านอาจจะเรียกมอเตอร์ ดี ซี ก็ได้ครับ ซึ่ง เมื่อเราจบเรื่องมอเตอร์แล้วแล้วเราก็เดี๋ยวผมก็จะ ทำการ เดี๋ยวผมผมก็จะ ดูว่าเราจะทำขึ้นเรื่องอะไรต่อไปดีนะครับหรือว่าถ้าใครที่ดูคลิปแล้วอยากให้ผมทำเรื่องอะไรต่อจากเรื่องมอเตอร์นะครับก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้ก็เรื่องเรื่องต่อไปที่ผมไว้มีก็จะมีอยู่สองเรื่องที่อาจจะต่อจากนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่อง อ่า เทอร์มิสเตอร์ครับหรือว่าสายเซ็นเซอร์ครับแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นการส่งการควบคุม คอยล์ร้อนนะครับแต่ละแบบผมก็เดี๋ยวดูกันว่าจะขึ้นแบบไหนก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย